สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Food Tech UBRU คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี ข้าพเจ้า นางสาวกาญจนาคนยืน
และข้าพเจ้านางสาวพิพัฒการไทยค่ะ
จะมานำเสนอผลงานการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อเข้าร่วมโครงการ 4 Stack Food Innovation ภายใต้ธีม Tomorrow Food Innovation ชื่อผลิตภัณฑ์ของทีมเรามีชื่อว่า ชิ้นส้มแผ่นกรอบ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมหลักจากแหนมเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า และแป้งกล้วย โดยนำแหนมเห็ดนางฟ้าที่หมักด้วยข้าวเหนียวดำที่เหลือจากการจัดจำหน่ายหรือจำหน่ายไม่หมด ปั่นผสมกับเห็ดนางฟ้านึ่งสุกและแป้งกล้วยน้ำว้า ปรุงรสด้วยเกลือและน้ำตาลทรายแดง อบให้แห้งตัดเป็นแผ่น อบหรือทอดก่อนนำมารับประทาน ลักษณะเด่นของผลิตภัณฑ์คืออะไรคะ
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของแหนมเห็ด ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารหมักด้วยเชื้อจุลินทรีย์กลุ่มไลติก มีคุณสมบัติเป็นโปรไบโอติก มีส่วนผสมของแป้งกล้วยและเห็ดนางฟ้า มีคุณค่าทางโภชนาการอาหารเป็นพรีไบโอติก ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จึงมีส่วนผสมของทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกค่ะ เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์พรีไบโอติก และมีโปรตีนที่ได้จากเห็ดนางฟ้าอีกด้วย เราไปติดตามกระบวนการผลิตและ ส่วนผสมได้เลยค่ะ
ขั้นตอนการเตรียมแหนมเห็ดนางฟ้า ชั่งส่วนผสมดังต่อไปนี้ เห็ดนางฟ้านึ่งสุกสับละเอียด เกลือ น้ำตาล กระเทียม และข้าวเหนียวดำนึ่งสุก นวดผสมส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน และบรรจุในถุงสุญญากาศ เก็บที่อุณหภูมิห้องนาน 2-3 วัน หรือสามารถเลือกใช้แหนมเห็ดนางฟ้าที่เหลือจากการจำหน่ายได้ ขั้นตอนการผลิตชิ้นส้มแผ่นกรอบ เตรียมส่วนผสมดังต่อไปนี้ เห็ดนางฟ้านึ่งสุกสับละเอียด แหนมเห็ดนางฟ้า แป้งกล้วยน้ำว้า แป้งมันสำปะหลัง ปรุงรสด้วยเกลือและน้ำตาล โดยปั่นผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ให้นำส่วนผสมทั้งหมดมาขึ้นรูปเป็นแผ่นบาง จากนั้นนำไปอบแห้งที่ตู้อบลมร้อนที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส นาน 3 ชั่วโมง เมื่อครบกำหนดเวลาให้นำออกมาตัดเป็นแผ่น ผลิตภัณฑ์ชิ้นส้มแผ่นกรอบที่ผลิตจากเห็ดนางฟ้า แหนมเห็ดนางฟ้า และแป้งกล้วย สามารถเก็บรักษาที่อุณหภูมิห้องได้นาน 1 เดือน วิธีการรับประทาน สามารถนำไปทอดหรืออบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันได้ ทีม Food Tech UBRU ขอขอบพระคุณค่ะ